ผมหายไปนานมากนะครับผมเป็นปีเลยแล้วก็เกมนี้มันก็มีอะไรอัปเดตขึ้นมาเยอะมากนะครับถ้าเกิดผมให้ข้อมูลไปเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้ก็เลยนะเอาจะเอาสัก step การันตีนะครับให้มันรู้แล้วรู้รอดไปสัก step การันตีแล้วก็อยากจะเปิดต่อเหลือเกินนะตอนนี้นะเอาเลยไหมมาอีก step หนึ่งแล้วกันนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA Long Time No See นะครับผม Long Time No See ต้องใช้คำว่าแบบไม่เจอกันนานมากนะครับผมหลังจากช่องนี้เนี่ยไม่ได้อัปเดตไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ใช่สักพักสิเป็นปีเลยนะโอเคที่ผมกลับมานะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยว่างนะครับผมเนื่องจากว่างงานและ
I'm your boss! Not anymore, Mister Krabs. I quit!
นะช่วงนี้ว่างงานและก็เลยกลับมาทำคลิปนะครับผมแล้วก็ตอนแรกกะจะทำคลิปแบบว่าบอกข้อมูลเหมือนเดิมแหละแต่ว่าด้วยความที่ผมหายไปนานมากนะครับผมเป็นปีเลยแล้วก็เกมนี้มันก็มีอะไรอัปเดตขึ้นมาเยอะมากนะครับถ้าเกิดผมให้ข้อมูลไปเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้ก็เลยนะก็เลยแบบว่าโอเคงั้นผมขอเนี่ยเปิดกาชาแทนแล้วกันนะเป็นคลิปเปิดกาชานะครับโดยกาชาที่เราจะเปิดในในวันนี้นะผมจะเป็นกาชาพันปีนะครับผมตาเซียบัตวอซัมมอนนะครับ Desolation นะครับผมเป็นกาชาสิบสามพิทักษ์นะครับผมรุ่นแรกนะเป็นรุ่นแรกนะครับดูฐานะของโจชิโร่เนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยนะแล้วก็ปูยามะในร่างเอาจริงเอาจังนะครับผมฆ่าได้เป็นฆ่านะร่างนี้นะครับหลังจากที่เห็นกาชานี้เนี่ยผมก็แบบตั้งใจเลยว่าโอเคคงต้องมาเปิดทำคลิปเปิดกาชาแล้วแหละนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเย้ายวนทีเดียวนะครับจาก <laughs> ตัวละครหน้าตู้นะครับโอเคหลังจากที่ผมทราบมาคร่าวๆนะครับปู่ยามะเนี่ยจะเป็นตัวละคร พี วี พี แล้วก็น่าจะเป็น meta ล่าสุดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามานะแล้วก็ต่อมาคืออุโนะป้าอุโนะฮานะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสาย skill แล้วก็น่าจะต้องเป็นตัวละครสาย skill ที่เก่งมากๆแน่ๆนะครับผมโชจิโร่เนี่ยดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวละคร ในสาย guild quest นะครับผมทางด้านของโจชิโร่นะใช่หรือเปล่านะ ใช่นะครับเพราะว่าเป็น Killer Quincy นะครับแต่ก็สามารถมาลงดันได้เหมือนกันนะโอเค ผมที่พูดโอเคกลับมาทำก็ยังติดพูดโอเคอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะเกิดมันรำคาญนะครับโอเคโอเคแกโอ้ยโอเคโอ้ยหยุดพูดโอเคหยุดพูดนะครับต่อมานะครับผมก็จะมาเปิดกันเลยไหม นะครับโดยตู้นี้นะครับผมจะเป็นตู้ที่มี rate ในการออกเนี่ย ไหนผมดูสิไม่เล่นนานเนี่ย rate มันปรับให้ดีขึ้นไหม ดอ rate เดี๋ยวนะ โอเค rate ในการออกก็จะเป็น สี่จุดห้า นะครับผมเป็นตัวละครในตู้นะแล้วก็ใช่หรือเปล่านั้น สี่จุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นั่นก็จะเป็นตัวละครนอกตู้นะครับโอเคมีหลุด rate อยู่นะถ้าอย่างนั้นนะครับการันตีที่ step ที่ห้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัวละครห้าดาวนะครับ step ที่ห้า step ที่สิบเช่นกัน step ที่สิบห้านะครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับจะเป็น step การันตีนะใช่ไหมใช่สิใช่นะครับโอเคมันปรับตารางใหม่ผมก็เลยงงๆนะ ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดเพราะว่าผมก็เพิ่งจะกลับมาเล่นนะแล้วก็แบบ อยากจะทำคลิปไงนะครับผมคิดถึงทุกคนนะครับมามาเริ่มกันเลยไหมไม่ให้มันเสียเวลานะครับตู้นี้เนี่ยผมกะว่าจะเปิดสัก สัก กี่ step ดีอะเอาจะเอาสัก step การันตีนะครับให้มันรู้แล้วรู้ว่าไปสัก step การันตีแล้วก็จริงๆเนี่ยผมลังเลตู้นี้คือตู้นี้นะครับผมเพราะว่าผมอยากจะได้ชุนซุยนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีนะ สามตัวนี้ผมมีหมดแล้วนะครับผมอยากได้ชุนซุยร่างบางไคนะครับถึงแม้ว่าจะรู้ว่ายังไงเดี๋ยวเคแลบนั้นก็ต้องเอากลับมาทำใหม่ดูจากการเอาตัวละครพันปีกลับมาทำใหม่หลายๆตัวนะครับก็คิดว่าชุนซุยอาจจะมีการเอากลับมาทำใหม่นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเท่นะครับก็เลยอยากได้แล้วก็สี่ตัวละครนี้เนี่ยมันขึ้นดาวแดงหมดแล้วนะครับซึ่งผมยังยังไม่ทำดาวแดงเลยนะเอาตรงๆนะครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะได้ชุนซุยมาปรับประดับทีมด้วยแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมอยากได้มานานแล้วแหละด้วยนะครับผมโอเคมานอกเรื่องสักพักแล้วกลับเข้าเรื่องของเรานะครับมาเปิด step แรกกันเลยไหม step แรกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมไม่ได้เปิดนานคิดถึงบรรยากาศนี้จังเลยนะมาเปิด step แรกกันเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบเพชรเริ่มแล้วพร้อมแล้วเริ่มแล้วอะไรล่ะพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับผม step แรกหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรไปดูความเกลือที่ไม่ได้เปิดกันมานานนะครับมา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  step แรกน่าจะโอเคทองนะฮะเกลือเหมือนเดิมนะครับผมข้ามไปเลยนะ step แรกเกลือเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับ step ที่สอง สองร้อยเพชรนะครับผม step แรกเกลือ step ที่สองก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกลือไหมนะครับผมอย่าเพิ่งพูดให้เป็นลางนะครับผมมาเริ่ม step สองเลย step ที่สองผีเสื้อมาสองตัวอู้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  step มาสองตัวแต่รุ้งนะครับ I also have something I want to protect อ๋อ โอเคเป็นเทนสะซันเกสึนะครับต้องเรียกว่า คุณจูฮาบักนะครับผมร่างเหลี่ยมนะครับผมเป็นร่างสมัยหนุ่มๆนะ โอเคมา
ยูอาปากก็ยังโอเคหวังว่าจะมีตัวไหมมีไหมอีกตัวหนึ่ง น่าจะไม่มีแล้วนะ เคแลบไม่น่าใจดีขนาดนั้นนะครับ
หลังตู้ไม่น่ามีตัวนี้นะครับผมโอเค step ที่สามต่อกันเลยนะครับสองร้อยห้าสิบเพชร ไปเลยฮะ step ที่สาม let's go แบบไม่มีอะไรจะเสียนะครับผม ตามสภาพคนเพิ่งกลับเล่นโอเคสามตัวลุงอีกแล้วลุงอีกแล้ว หน้าตู้เหอะหน้าตู้ As my mother made decision เอ่อใครอะไม่คุ้นเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน โอเคเป็นนาโนโอะนาโนโอะผมมียังวะ นาโนโอะ น่าจะเป็นตัวละครหลังตู้นะครับนาโนโอะเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีหรือยังนะ ขอให้ยังไม่มีแล้วกันนะมันจะได้ไปทำเพชรได้นะครับอย่างน้อยก็ไปทำเพชรได้นะฮะ แย่แล้วน่าจะตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะฮะนาโนโอเคนาโนผมยังไม่มีนะก็เดี๋ยวเอาไปทำเพชรนะครับผม น่าจะเป็นตัวละคร guild quest ด้วยนะครับรู้สึกว่าจะคิวไร้สังกัดหรือเปล่านะนาโนเนี่ยนะ ต่อมา step ที่สี่นะครับ สองร้อยห้าสิบเพชร step ที่สี่สำหรับ ตู้นี้นะ ผีเสื้อตัวเดียวน่าจะเกลือนะครับหลังจากที่ลุงมาสอง step ติดต่อกันนะครับโอเคตามภาษานะฮะเกลือนะครับ step ที่สี่มาถึง step การันตีนะครับ ตัวละครหน้าตู้ยังไม่ออกนะ เออ มา step ที่ห้านะครับ step การันตีของเรานะครับตัวละครหน้าตู้สักทีเถอะนะขอร้องเคแลบ นี่มันจะเกินไปแล้วนะครับผม หน้าตู้เหอะ โอ้โหนั่นโออีกแล้วนะครับผม โอเคมาต่อเลยมามาเลชิโยนะฮะ ได้สอง สองตัวละครรุ้งนะแต่ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม แย่เลยอะ แบบว่า โอ้งินตัวเก่าหรือเปล่า อู้เดี๋ยวนะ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 โอเค โอเค ยามาโมโตะเกนริวไซนะครับปู่ยามะในร่างอ่าสิบสามพิทักษ์รุ่นแรกนะมาแล้วนะครับห้าดาวตัวแรกไม่ใช่ตัวแรกห้าดาวตัวละครหน้าตู้นะครับได้มาแล้วนะ ถือว่าเอาไปทำเพชรต่อได้แล้วก็ไปใช้ลง พี วี พี นะครับผมนะตอนนี้ผมไม่ได้เล่นมานานเนี่ยตอนนี้ โดนเตะออกจากกิล rank พี วี พี ก็อยู่ดับสิบเก้าแล้วอะตอนนี้คือต้องไปเริ่มใหม่นะครับโอเคมา โอ้ยเอาไงดีอะ รู้สึกมีไฟเลยอะเปิดได้ปู่ยามารู้สึกมีไฟอะไฟลุกแล้วเนี่ยแบบไฟในใจมันลุกโชนอยากจะเปิดต่อเหลือเกินนะตอนนี้นะ เอาเลยไหมมาอีก step หนึ่งแล้วกันนะครับผม step ที่หกนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะ โอ้แย่ละ แย่ละ ไม่ได้นะครับ step นี้เกลือนะ step นี้เกลือนะครับ step ที่เจ็ดต่อเลยแล้วกันนะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับไอคนที่พูดว่าแบบจะห้า step เดี๋ยวจะพอเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วตอนนี้เอาจะเอาสัก step การันตีนะครับให้มันรู้แล้วรู้ว่าไปสัก step การันตีแล้วก็ ไม่อยู่แล้วนะครับ step ที่เจ็ดต่อกันเลยนะ มา step ที่เจ็ดนะครับขอหน้าตู้สักตัวหนึ่งมา โอเคมาหน้าตู้สักตัวหนึ่งมา วี เอส Quincy Pure Blood อ๋อเป็น Quincy ใช่ไหม ริวเคนนะฮะผมมีแล้วแล้วเป็นตัวละครที่เก่าแล้วอะ ตัวละครตัวนี้นะครับสีแดงริวเคน มีตัวไหม มีให้รู้อีกตัวไหม น่าเคลับ น่าโอเค ใครอะ if you force me to do this ใครครับเนี่ย โทชิโร่โอ้ อยากจะได้ตัวดีกว่านี้ที่เคลับได้ไหม นั่นมันดีแล้วหมดเลยเนี่ย <laughs> เริ่มโมโหแล้วนะฮะ ต่อดีไหมอะ แต่จริงๆก็อยากเก็บไปเปิดตู้นี้อีกอะ เอาสักอีกสัก step หนึ่งแล้วกันมา เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย อ่ะ มามามา ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเอาสักสิบ step แล้วกันมา จะได้ไหมเนี่ยหน้าตู้อะ โอ้โห โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะขอหน้าตู้อะ โอ้โห นาโนโอะนี่คือสามแล้วอะสามตัวละครแล้วอะที่ได้มาเนี่ย โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน จะให้อะไรเยอะแยะเนี่ยไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น ไอตัวที่อยากได้ก็ไม่ค่อยจะมานะครับ ท้อเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสักสิบ step แล้วกันมา step ที่เก้านะครับผม step รองสุดท้ายนะครับผมก่อนที่ จะปิดคลิป <laughs> นะฮะ ทองนะครับทองตามตามระเบียบนะ มาฮะ step สุดท้ายแล้วก็จะขอตัวไปฟาร์มเพชรนะฮะ step สุดท้ายนะครับผมขอเป็นตัวละครหน้าตู้นะครับ ขอร้องเคแรปตัวละครหน้าตู้ หน้าตู้ขอร้อง อืม แม่งโอ้คำหยาบโทษครับโอ้ ดูไม่จืดเลยว่ะ โอ้ดูไม่จืดเลยอะ โอเคได้ปู่ยามะอีกตัวหนึ่งนะครับผม ถือว่าดี คุ้มเหรอเนี่ย อีกตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ ไม่น่ามีละ อ๋อ โอ้ยอยากเคนนี่ตัวนี้ไม่มีนะ โอเคทางนั้นเอาไปทำเอาไปทำเพชรได้นะครับสิบ step นะครับผมสำหรับตู้นี้นะ สรุปนะครับผมขอสรุปผลพลอยได้หน่อยแล้วกันนะ สิบ step นะครับ ของตู้นี้นะก็อย่างที่คนเห็นนะครับคือ มันก็ไม่ได้เกลือมากหรอกแต่ว่าผมอาจจะหวังเยอะไปหน่อยนึงนะตอนแรกก็หวังว่าจะได้ตัวหน้าตู้สักสองตัวนะครับตอนนี้ได้ปู่ยามะมาสองตัวนะครับเป็นตัวละครหน้าตู้นะแล้วก็ถือว่าจะเป็นนานาโอะสามตัวนะครับนานาโอะสามตัวนะแล้วก็เป็นตัวละครริวเคนน่าจะเป็นตัวละครในตู้เช่นกันนะครับผมนอกนั้นก็เป็นนอก rate นะที่ได้มานะครับก็เดี๋ยวจะ เอาไปลง พี วี พี ให้หนำใจเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นด้วยแล้วก็ตาม meta ชาวบ้านไม่ค่อยทันแล้วนะครับตอนนี้นะตัวละครหน้าตู้นะครับผมได้ตัวละครหน้าตู้มาตัวหนึ่งนะครับสำหรับตู้นี้ถึงจะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ก็เถอะนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่สาย hardcore พี วี พี นะครับแต่ว่าได้มาก็ดีกว่าไม่ได้นะ ที่จะได้โชชิโร่นะเนี่ย แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ไม่ได้อัดมานานมากแล้วก็ไม่ได้ลงในช่องมานานมากนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับยังไงก็อาจจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะสำหรับช่องนี้อาจจะอัปเดตเยอะขึ้นนะครับเพราะช่วงนี้ก็ว่างงานแล้วนะฮะ <laughs> ตามภาษาคนว่างงานแหละนะนะครับโอเควันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ Goodbye peace out.
Live a little, that is what they said when you turned around and left for good. But the taste is bitter, lonely in my bed, keep thinking about what we once had, it's true. But it's hard to get over such a beautiful lie when I still want you closer. Mm. I am.